ที่อ้อมออกมาแต่ละครั้งเนี่ยคือจะมีการถูกพาดพิงหรือถูกเอ่ยชื่อนะคะอ้อมก็ วันนี้ขอออกมาชี้แจงที่เขาบอกว่าอ้อมอะ ทำปล่อยดอกอยู่แล้วปล่อยเงินกู้อยู่แล้วซึ่งไม่เป็นความจริงเลยค่ะเพราะว่า เนี่ยพี่ๆซูมมาดูเลยนะคะว่าอ้อมบอกเขาว่าอ้อมไม่ได้มีอาชีพปล่อยเงินกู้นะขอเท้าความไปก่อนว่าคือเขาเข้ามาหาอ้อมครั้งแรกเนี่ยเพื่อที่จะ ยืมเงินแล้วก็ให้ยืมค่ะก็ช่วยเหลือกันไปคือเพื่อนฝูงรู้จักกันครั้งแรกก็เขามีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินเราก็ช่วยเหลือไปในตรงนั้นครั้งแรกแล้วต่อมาเนี่ยเขาก็พยายามที่อยากจะแบบ ยืมเงินอีกขัดสนอีกมีปัญหาอีกจำเป็นต้องใช้เงินนู่นนี่นั่นเราก็เลยได้บอกกับเขาไปว่าเราไม่ได้มีอาชีพ ปล่อยเงินกู้นะเพราะว่าที่ให้ไปในรอบแรกอ่ะเพราะว่าเราอยากช่วย แล้วต่อมาเขาก็ พยายามที่อยากจะยืมเงินแบบเรื่อยๆค่ะเหมือนเขามีปัญหาเรื่อง คือเขาบอกว่าเขาจำเป็นต้องใช้เงินด้วยก็อ้อมก็บอกปฏิเสธเขาไปว่าอ้อมไม่ได้ทำอาชีพนี้เพราะว่าให้ไปครั้งแรกอ่ะช่วยแล้วเขาก็เลยเริ่มพูดถึงเรื่องลงทุนทำธุรกิจ ทำคอลลาเจนเขาเล่าให้ฟังว่าเขาทำธุรกิจคอลลาเจนกับเพื่อนเนี่ยได้กำไรดีมากเลยได้ปันผลดีมากแล้วไม่กี่วันต่อมาเขาก็ทักชวนอ้อม ร่วมลงทุนทำคอลลาเจนค่ะซึ่งเขาอ้างว่ามีลูกค้าสั่งของเยอะขึ้น เนี่ยค่ะทุกครั้งจะคุยกันก็คือเป็นธุรกิจเป็นลูกค้าแบบสั่งของนะคะอะไรเงี้ยจะมีแบบให้พี่ๆดูเลยอันนี้สีส้มนี่คือของคุณปูนะคะ
อืม
สีเขียวนี่คือของออมคือไม่ได้มีการปล่อยเงินกู้หรือปล่อยดอกเหมือนที่เขาพูดมาเลย
อืม
เนี่ยค่ะจะเป็นการแบบเนี่ยเขาชวนอ้อมแบบ ร่วมลงทุนทำคอลลาเจนคือเราคุยกันเรื่องคอลลาเจน จริงๆ
แสดงว่ามีแค่สองเคสก็คืออันแรกก็คือยืมอันที่สองคือร่วมลงทุนถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่มีการปล่อยเงินกู้อย่างที่เขาบอก
ไม่ มีค่ะ
อืม
ครั้งแรกที่มีการพูดถึงการกู้ยืมอะค่ะมีการพูดถึงดอกเบี้ยไหมคะ
ครั้งแรกเขาเสนอให้เองค่ะ
อ่า
เท่าไหร่
3% ค่ะ
อืม
อันนี้ยอมรับว่าให้ยืมแล้วเขาแล้วมีข้อความให้ดูด้วยค่ะเพราะว่าเขาเดือดร้อนเขาขอความช่วยเหลือจริงแล้วเขาก็เสนอให้เองเสนอให้เราเอง
อืม อืม
3% บาทแล้วก็โอเคมันไม่ได้เป็นยอดที่เยอะเราก็ให้ไปแต่ต่อมามันไม่จบไงคะเขาก็พยายามที่จะยืมเรื่อยๆอยากจะยืม
อืม
เราก็บอกว่าเฮ้ยเราช่วยครั้งแรกเพราะว่าคุณบอกว่าคุณเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ช่วยแล้วเราก็ไม่ได้มีอาชีพปล่อยเงินหรือไม่ได้มีอาชีพปล่อยดอกนะเขาก็เลยใช้คำว่ายืมไม่ได้แหละก็เลย
อืม อืม อืม
เริ่มเอาเรื่องธุรกิจ ใช่ค่ะมาคุยกับอ้อมอะไรเงี้ยสุดท้ายอ้อมก็ร่วมลงทุนกับเขาไปซึ่งทนายฝั่งเขาบอกว่าเขาอ่ะ ใช้ดอกเบี้ยอ้อมมาจนเยอะทบต้นทบดอกซึ่งมันไม่ใช่เรื่องดอกเบี้ยนะคะมันเป็นการลงทุนทำคอลลาเจนค่ะมันคือปันผลตอบแทนที่เขาต้องให้อ้อมค่ะเพราะว่าเขาในไอ้นี้มีหมดเลยค่ะว่าเขาจะปันผลให้อ้อมเท่าไหร่อ้อมลงทุนเท่านี้แล้วเขาจะปันผลให้อ้อมเท่าไหร่มีหมดเลยค่ะในละเอียดแล้วแบบ ถ้าจะมาใช้แบบพูดแบบนั้นคือมันไม่ใช่ค่ะคือหลักฐานมีทุกอย่าง
มีเรื่องอะไรอีกที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่จริง
แล้วก็ที่เขา พูดว่าอ้อมอ่ะบอกให้เขาว่าที่จริงเขาบอกว่ามันคือเงินดอกเบี้ยที่ส่งอ้อมมาใช่ไหมคะแต่อ้อมอ่ะให้เขาเขียน ในข้อความว่าเป็นปันผล เป็นแบ่งกำไรนะซึ่งแล้วก็ เขาพูดอย่างนี้มันไม่ถูกค่ะคือแล้วยิ่งมาบอกว่าพี่ลูกหมีให้เขาเซ็นกระดาษเปล่าแล้วก็มาบอกว่าอ้อมให้เขาเขียนเขาก็เขียนเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ้อมให้เขาเขียนเป็นปันผลเขาก็เขียนอ้อมให้เขาเขียนเป็นกำไรเขาก็เขียนเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรพี่ลูกหมีให้เขาเซ็นกระดาษเปล่าเขาไม่ใช่เด็กอายุ3 ขวบนะคะที่ใครจะแบบให้เขียนอะไรก็เขียนเซ็นอะไรก็เซ็นให้เขียนอะไรก็เขียนซึ่ง มันฟังไม่ขึ้นนะคะ คือแล้วมาพูดอย่างนี้เราไอ้นี่นะคือแบบเขาแบบอายุเท่าไหร่เป็นอยู่ในวงการดารานี่แล้วมาบอกว่า เราให้เซ็นอะไรก็เซ็นเราให้เขียนอะไรก็เขียนคุณไม่ใช่เด็ก3 ขวบ
คิดว่าเพราะอะไรเขาถึงได้กล้าทำแบบนี้
เขาเดี๋ยวต่อไปนะคะคือเขามีพฤติกรรมอย่างนี้ค่ะต้องใช้คำว่าพฤติกรรมซึ่ง อ้อมอยากให้คนที่กำลังติดตามข่าวเรื่องนี้อยู่ได้รับทราบถึงพฤติกรรมของเขาเขาเนี่ยจะชอบกล่าวอ้างถึงบุคคลที่2ที่3หรือกล่าวอ้างแบบพูดยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้ได้เงินมาซึ่งอันนี้อ้อมมี ตัวอย่างให้ดูนะคะคือเขาบอกว่าพี่สะใภ้เขาเป็นอ้อมมั่นใจว่าพี่สะใภ้เขาไม่รู้เรื่องนะคะเขาที่รอบที่แล้วเขาบอกว่าพี่สะใภ้เขาเป็น CEO หลายบริษัท แล้วหลายบริษัท อันนี้ก็ช่วยนะคะอันนี้อ้อมช่วยอันนี้คือให้ยืม พี่สะใภ้เดือดร้อนมีปัญหาเรื่องการเงินด้วยนั่น
อ่านอ่านอ่านทั้งบรรทัด
เออก่อนที่จะร่วมลงทุนน่ะใน part ของการยืมอะเขาได้เคลียร์หรืออะไรก่อนไหมคะหรือว่า
คืนหมดแล้วค่ะ
ออกคืนหมดแล้ว
คืนหมดแล้วแล้วก็อยากจะยืมใหม่
อืมก็เลยทำเป็นการ ชักชวนร่วมลงทุน
แล้วคราวนี้อ้อมบอกว่าไม่ได้มีอาชีพปล่อยเงินกู้ที่อ้อมช่วยครั้งแรกอะเพราะว่า
อืม
เขาเดือดร้อน
อืม
เขาเดือดร้อนอ้อมก็เลยช่วย
อืม
แล้วคราวนี้
พี่อ้อม อ่านข้อความเพราะว่ามันเริ่มพาดพิงอีกคนนึง
อ่านต้องอ่าน
เขาบอกว่าพี่สะใภ้เนี่ยเป็น CEO ดังหลายบริษัทซึ่งเขาเอา ชื่อพี่สะใภ้เนี่ย ไปแอบอ้างบอกว่าพี่สะใภ้เดือดร้อนต้องการเงินนู่นนี่นั่นแล้ว CEO อะไรคะคือแบบ CEO หลายบริษัทมันต้องร่ำรวยใช่ไหม
อ่านสี่บรรทัด
แล้ว
อ้อมอ่าน
อ่านได้ค่ะ
อ้อมอ่าน
อ่านว่าคุยอะไรกันบ้าง
เขาบอกว่า มีเรื่องจะรบกวนถึงดีลคืนยอดวันที่28นี้ให้พี่สะใภ้ทยอยโอนครั้งละ 30,000 ถึง 50,000 จนครบดีลได้ไหมคะกลัว กลัวเงินก้อนเดี๋ยวเผื่อแกหาไม่ทันดิวค่ะ คือเขานัดคืนวันที่ 28 แต่ว่าเขาบอกว่าพี่สะใภ้อ่ะ ไม่มีหาไม่ทัน ก็ขอทยอยโอนคืนได้ไหม 3-5 หมื่น อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับคดีอ้อมหรอก แต่ว่าแค่ยกออกมาให้ทุกคนทราบว่าพฤติกรรมเขาเนี่ยเป็นยังไง เขามีแบบ แอบอ้างแบบ มาแบบ ตลอด คือชอบเอาคนอื่นแบบบุคคลที่ 2ที่3
มาอ้าง
อ่าน
เนี่ย
ให้อ่าน
มาแบบ
เดี๋ยวให้
ลูกหมีช่วยอ่านแล้วกัน
อ่ะพี่ลูกหมี
ก็คือคุณอ้อมมั่นใจว่าพี่สะใภ้ไม่น่ารู้เรื่องใช่ไหมคะ
ไม่น่าจะรู้เรื่อง เพราะเขาบอกว่าพี่สะใภ้เป็น CEO หลายบริษัท แล้วเขาต้องมีเงินแน่นอน แล้วเขาก็คงไม่ไปเดือดร้อนขอยืมใคร แล้วก็พอไอ้นี่ก็บอกไม่มีขอทยอยโอนจ่ายทีละ 2-3 หมื่น ซึ่งมันไม่น่าใช่
อย่างก้อนของพี่สะใภ้นี่เท่าไหร่อะครับที่มีการยืม
อันนี้ขอไม่ตอบแล้วกันนะคะ
อืม อ่ะงั้นพี่ลูกหมีขมวดแชทให้หน่อยค่ะว่าคุยอะไรอืม
ขมวดแชท พี่สะใภ้ขอโอนต่อดอกมา2 เดือนนะคะ ที่เขาเขียนมานะคะพี่สะใภ้ฝากขอโทษสุดๆค่ะ แล้วก็ทางฝั่งอ้อมก็บอกว่าผมเลื่อนให้มาแล้ว2 นัดครับรอบนี้เนี่ยครั้งที่3แล้วครั้งสุดท้ายนะ ไม่ใช่อาชีพผมที่ให้เพราะคิดว่าช่วยๆกัน ส่วนเรื่องโฉนดโทรมาคุย
มาอันนี้ไม่อ่าน
มีพวก
ก็ได้
นะคะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เขาเป็นแบบขอเอาโฉนดไป
คุณอ้อมคะพี่สะใภ้ขอความกรุณาต่อดอกอีก1 เดือนได้ไหมคะ
เนี่ย คือตอน
พอดีคนที่จะมาซื้อที่พรุ่งนี้เขายกเลิกไม่ซื้อแล้ว คุณอ้อมช่วยคุยกับเสี่ยให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอโอกาส
ขอโอกาสให้แกหาขายเจ้าอื่น
ให้แกขายเจ้าอื่นอีกสักเดือนนะคะ
ใช่เหมือน
เหมือนยกตัวอย่างอ้อมเขาจะยกตัวอย่างดูว่าพฤติกรรมการพูดของเขา เขาจะเอาพี่สะใภ้มาอ้าง เอาคนอื่นมาอ้าง
ก็คือให้
แล้วคุยกับเสียนี่เสียนี่คือใครครับ
แฟนออม
แฟนของอ้อม
แฟน
ใช่ค่ะ
อ๋อ อืม
เราเชื่อเขาไหมคะในตอนนั้น
เชื่อว่าเขาไม่ได้ยืมเอง
ตอนนั้นไม่ค่อยจะเชื่อแต่ก็คือเขามีต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเขาพูดเป็นคนที่พูดเก่งพูดให้เราไอ้นี่ง่ายแต่พอเขาออกมาแถลงข่าวรอบที่แล้วเขาบอกว่าพี่สะใภ้เป็น CEO หลายบริษัทก็เลยบอกเฮ้ย CEO หลายบริษัทไม่น่าจะ
มายืมเงิน
เป็นแบบเนี่ยพฤติแต่ว่าพี่สะใภ้ที่เขามาคุยกับอ้อมนี่น่าจะเป็นคนที่ร้อนเงินมากๆติดขัดไปแล้วที่จริงเราก็ไม่ได้นี่นะคะเขาบอกว่า เขา ด่วนจริงๆจำเป็นขอแค่เดือนเดียวช่วยเขาหน่อยแค่1เดือนอะไรอย่างงี้เราก็โอเคไปแล้ว พอถึงไอ้นี่เขาก็ไม่มีเขาบอกพี่สะใภ้แบบขอเลื่อนไปได้ไหมขอยืดเวลาออกไปอีกได้ไหมตลอดซึ่งอ๊อฟคิดว่า เขาน่าจะเอามาแอบอ้างแล้วแหละเพราะว่าเขาบอกว่าพี่สะใภ้เขาเป็น CEO หลายบริษัท
ทุกครั้งที่มีการยืมเงินคุณพี่ปูเนี่ยค่ะเขาใช้ว่าตัวเองยืมกับใช้ชื่อคนอื่นมายืมอันไหนเยอะกว่ากัน
ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นเขาครั้งแรกเป็นเขาเองแล้วก็มาชวนร่วมลงทุนเนี่ยจะเป็นเขาค่ะ เขาชวนแล้วเขาบอกว่าทำกับเพื่อนเพื่อนหลายคนแล้วอ้อมก็เคยขอเขาว่าอ้อมขอคุยกับเพื่อนคุณปูได้ไหมซึ่ง ก็ไม่ได้ให้คุยอะไร คือเขาจะมีวิธีพูดก็ไม่ได้คุย โอเค ไม่ได้คุยก็ไม่ได้คุย แล้วก็มีการบอกว่าขอดูคอลลาเจนได้ไหมว่าขายของอะไร เพราะว่าเขาบอกว่าขายดีมากเลย เพราะว่าเอาไปส่งลูกค้าที่เป็นแม่ค้านั่งไลฟ์สดตาม TikTok ตามเฟซอะค่ะ
เซเว่น
แล้วแบบแล้วก็มีส่งเซเว่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาบอกโอ๊ยทำไมแบบ ไอ้นี่ดีจังเลยยี่ห้ออะไรเพราะอ้อมแบบเป็นทาสการตลาดอยู่แล้วอะไรดีอะไรใหม่ก็ชอบสั่งมากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากลองกินบ้างแต่เขาก็บอกโอ๊ยมันหลายยี่ห้ออันไหนเป็นกระแสเขาก็ทำหมดก็เลยยังไม่ได้เห็นผลิตภัณฑ์เพราะมันหลายยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้ต่างฝ่ายต่างแถลงต่างฝ่ายต่างพูดก็คือพูดไม่ตรงกันแหละพูดข้อมูลหลายเรื่องไม่ตรงกันคุณอ้อมมีหลักฐานอะไรอีกไหมที่ว่าแบบมัดได้แน่นอน
อ้อมยังยืนยันเลยคนที่พูดความจริงอ่ะเขาจะเอาหลักฐานออกมาโชว์แต่เขาอ่ะเคยเอาหลักฐานออกมาโชว์ไหมคะไม่ใช่ว่าออกมาพูดแต่ละทีไม่เห็นเอาหลักฐานออกมาโชว์เลยบอกว่าอ้อมปล่อยเงินดอกบ้างแหละคือหลายๆอย่างทุกครั้งเลย พี่ๆดูสิคะไม่เคยเอาหลักฐานออกมาโชว์เลยว่ามันเป็นจริงๆเหมือนที่เขาพูดไหมมีแต่น้ำตาที่ออกมาน้ำตาช่วยไม่ได้นะคะหลักฐานและความจริงเท่านั้นนะคะว่าใครเป็นคนพูดจริงเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดพาดพิงหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องเอาหลักฐานออกมาโชว์ด้วย
คุณอ้อมมีการแจ้งความไว้แล้วในที่สน.ทองหล่อเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนค่ะแจ้งข้อหาฉ้อโกงแจ้งความไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
อืม อ๋อแต่เป็นช่อโกง
เป็นฉ้อโกงค่ะ
ใช่ค่ะที่สน. ทองหล่อค่ะ
อย่างกรณีเคสของคุณอ้อมนี่คุณกุ้งมองว่าเป็นยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้ก็ตามที่น้องบอกมามันเป็นการร่วมลงทุนอันนี้ก็คือเรื่องผลกำไรก็ว่าไปตามที่เสนอมานะคะอันนี้เราก็แจ้งความเรียบร้อยแล้วว่าฉ้อโกงเพราะว่าธุรกิจที่น้องอ้อมบอกว่าตรวจสอบแล้วมันไม่มีอยู่จริงก็ตอนนี้คดีก็อยู่ที่สน.ทองหล่อเหมือนกันค่ะ
อืม
น่าจะได้ความคืบหน้า
อันนี้เขาจะ เมื่อไหร่ยังไง
ตอนยังไงอ่ะยังไง
ตอนนี้เนี่ยเคสวันพรุ่งนี้จะมีการเจรจาไกล่เกลี่ยเรื่องของลูกหมีก่อน
อืม
เรื่อง2 ล้านก่อนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวของอ้อมเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอว่าจะเป็นคุยรายต่อไปไหมหรือยังไงเพราะว่าให้เคสแรกมันผ่านไปก่อนว่าจะได้เงินเมื่อไหร่ได้เงินยังไงค่ะแต่ถ้าเขายินดีจะคุยรวมทั้งหมดนะเจ้าหนี้ที่เข้ามาเนี่ยก็ยินดีแต่ทีนี้เขาบอกว่าเขาขอคุยเป็นรายๆไป
อ่ะ
เขาจะขอคุยของเคสลูกหมีก่อน
งั้น ยกไปทางพี่ลูกหมี
คุณอ้อมมีธงในใจไหมคะว่าถ้าเกิดเขาขอไกล่เกลี่ยเราจะไกล่เกลี่ยไหมหรือว่าเราจะมีธงเราว่าไม่แน่
อืม
พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ก็ยืนยันเหมือนเดิมค่ะว่าไปตามนัดค่ะ4 โมงเย็นที่สน.ทองหล่อ
ไม่ใช่หมายถึงคุณอ้อมอ้อม
อ๋อคุณอ้อมอ๋อ
ของอ้อมเหรอคะถ้าเขาอยากไกล่เกลี่ยจริงๆเขามาคุยกับอ้อมนะคะไม่ต้อง
อ๋อ
อืม
ส่งบุคคลที่สามมาถ้าส่งบุคคลที่สามมาไม่ไกล่เกลี่ย
บุคคลที่สามนี่หมายถึงบริษัทที่เขาตั้งขึ้นมา
แสดง
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ถ้าไกล่เกลี่ยก็คือต้องเป็นตัวพี่ปูเขามาคุยกับเราเอง
ใช่ค่ะหรือว่าให้บุคคลที่สามอะ ถือเงินมาเลยอยากจะคืนก็คือไกล่เกลี่ยทางไกล่เกลี่ยที่ดีที่สุดคือคืนเงินมาเขารู้อยู่แล้วว่าเขา
อืม
เป็นเงินอะไร
เอาเงินว่าเราลงทุนด้วย
แต่ถ้าเกิดเขาไม่ไกล่เกลี่ยเราก็ยินดีที่จะ
อืม
ดำเนินคดี
ดำเนินการเต็มที่ค่ะ
ก็เราได้เงินคืนปุ๊บเราจะถอนไหมคะ
ถอน
ก็จบค่ะก็ไม่ได้อยากมีเรื่อง
ถอนแจ้งความ
อืม
ราวอะไร
อืม
ใช่ค่ะ
ของคุณอ้อมเท่าไหร่นะคะ
1,160,000ค่ะ แล้วก็ส่วนหลักฐานอันนี้นะคะ อ้อมจะไม่ได้โชว์แต่แค่อยาก ถ้าเขายัง ชอบพูดโกหกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอ้อมจะเอาหลักฐานอันนี้มาเปิดซึ่งหลักฐานนี้มันอยู่ในมืออ้อมมานานมากแล้วค่ะเขาชอบเอา บุคคลที่สองที่สาม มา แอบอ้างหรือว่าพูดยังไงก็ได้ให้ตัวเองได้เงินซึ่งบุคคลเนี้ย เป็น ผู้ เขาเรียกว่าอะไรแบบ
ผู้ใหญ่ระดับประเทศ
ผู้ใหญ่ระดับประเทศซึ่งเอาหมายว่าถ้าอ้อมพูดออกไปเนี่ย อ้อมไม่รู้ว่าคุณหาญเขาจะทราบพฤติกรรมภรรยาเขาไหมว่าภรรยาเขามีพฤติกรรมแบบนี้แต่อ้อมไม่ไอ้นี่เพราะว่ารอบที่แล้วคุณหาญเขารู้สึกผิดแล้วเขาใจเย็นแล้วเขาไม่ได้ออกมาฟาดกับ เจ้าหนี้เหมือนครั้งแรกแต่ อันเนี้ยอ้อมจะไม่โชว์แต่แค่อยากบอกว่า มีอะไรคือเล่าความจริงให้สามีฟังทั้งหมดกับทนายเพราะเขาเป็นคนช่วยคุณแต่ถ้าคุณยังไม่เล่าความจริงอะไรเงี้ยก็ไม่สามารถมีใคร
แสดง
ช่วยเขาได้
ว่าคุณอ้อมก็มั่นใจว่า พี่ปูเขาไม่ได้เล่าความจริงทั้งหมดให้พี่หานและก็ทนายฟังใช่ไหม
ใช่ค่ะ มั่นใจค่ะแล้วก็ฝากถึงทนายฝั่ง ลูกหนี้นะคะว่าอย่ารับรองพฤติกรรมเขาเยอะหรือว่าอะไรเขาเยอะเพราะว่าขนาดสามีเขาอ่ะ อยู่บ้านด้วยกันทุกวันอ่ะเขายังพูดในรายการหรือให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่ได้รู้พฤติกรรมของภรรยาเขาทั้งหมดเพราะฉะนั้นอ่ะ ทนายอ่ะไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับเขาทนายคือคนนอกเพราะฉะนั้นก็อย่ามั่นใจหรือรับรองพฤติกรรมอะไรเขาเยอะค่ะเป็นห่วง
อย่าง ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ระดับประเทศเนี่ยคุณอ้อมมี deadline ไหมคะว่าถ้าคุณปูไม่ดำเนินการภายในระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะสามารถเปิดเผยข้อมูลนั้นได้
อ๋อไม่ได้มี deadline หรือว่าอะไรอ้อมไม่ได้อยากที่จะ ยังยืนยันคำเดิมว่าอ้อมไม่ได้อยากจะเหยียบเขาหรือไม่ได้อยากให้เขามีที่ยืนในสังคมอยากให้เขาลงมายืนคุยกับเจ้าหนี้ได้แล้วอย่าเลือกที่จะยืนบนหัวเจ้าหนี้อีกต่อไปออกมาพูดความจริงอย่าโกหกเอาหลักฐานออกมาอย่ามาออกมาทีเอาหลักฐานออกมาเลยไม่ต้องออกมาร้องไห้ไม่ต้องไอ้นี่น้ำตาช่วยไม่ได้
คุณอ้อมเคยได้ติดต่อไปทางผู้ใหญ่ที่เขาแอบอ้างชื่อไหมว่าแบบคุณมายืมตังค์ฉันจริงหรือเปล่า
อ๋อไม่ ได้ติดต่อเขาเป็นผู้ใหญ่ระดับประเทศนะคะที่เขาแอบอ้างมา
เพื่อ recheck ความจริงไงว่าแอบอ้างแล้วเขารู้ตัวหรือเปล่า
ไม่ถ้าไม่ไอ้นี่ถึงที่สุดก็จะไม่ได้นี่เพราะว่าอ้อมบอกแล้วไงว่าไม่ใช่ว่าอยากแบบไม่ให้เขามีที่ยืนในสังคมอยากให้เขาอะลงมายืนคุยกับเจ้าหนี้หรืออยากออกมาแบบ ยอมรับความจริงอ้อมเชื่อว่าประชาชนหรือคนที่ติดตามแม้กระทั่งแบบเจ้าหนี้ทุกคนก็พร้อมที่จะให้อภัยเขาและ เพราะว่าอาชีพของเขาอ่ะเขาต้องอาศัย ความศรัทธาความชื่นชอบจากประชาชนแต่ถ้าเขายังดันทุลังแบบฉันไม่ผิดฉันเป็นผู้ถูกกระทำอะไรแบบนี้คือ เดี๋ยวเขาจะไม่มีที่ยืนเองและก็ยังมีอีกเยอะคุณยังไปกล่าวอ้างบุคคลที่สองที่สามอีกเยอะหยุดพฤติกรรมอย่างนี้ถ้ารักลูกกับสามีรักครอบครัวให้หยุดพฤติกรรมอย่างนี้ซะพูดความจริงกับเขาทั้งหมดว่ามีพฤติกรรมเป็นยังไง
การที่เขาเอ่ยชื่อบุคคลที่มีชื่อเสียงในต่างๆมานะคะส่งผลให้คุณอ้อมเชื่อถือเขาด้วยไหมคะ
อันนั้นไม่ได้เชื่อเพราะอ้อมและยอดนั้นก็คือเขาขอแบบไอ้นี่อ้อมก็ไม่ได้ให้นะคะคือเราไม่เชื่อไงคะเราไม่เชื่อถ้าเชื่อก็คงโดนหลอกแล้วเราก็คิดว่าเขาคงไม่มาแบบ อะไรกับ เขาหรอกมั้งเพราะว่าเขาก็เป็นแค่ดารา
อืม
แล้วแฟนเขาก็เป็นแค่ผู้สมัครสสท่านหนึ่งยังไม่ได้เป็นไอ้นี่เลย
อืม อืมเอางี้แล้วสุดที่ตรงไหนคะที่แบบว่าถ้าสมมติเขาไม่ชื่อนี้จะโผล่ออกมาสุดที่ตรงไหนครับพี่อ้อม
สุดตรงที่หยุดพาดพิงถ้าเขาอยากพาดพิงหรือเอ่ยถึงอ้อมอีกนะคะมารวมถึงทนายของเขาด้วยเอ่ยได้แต่ว่าต้องเอาหลักฐานมาไม่ใช่ว่าพูดว่าคุณอ้อมเขาปล่อยดอกอยู่แล้วนู่นเนี่ย
อืม อืม อืม
ถ้ามีหลักฐานว่าอ้อมทำธุรกิจปล่อยดอกอยู่แล้วหรืออะไรอย่างนี้ให้เอาออกมาถ้ามันเป็นความจริงอะไรอย่างนี้ จะไม่ตอบกลับ
อันนี้ก็คือถ้าใส่ไฟคุณอ้อมอีกก็คือรู้แน่
ใช่ ถ้าใส่ไฟคุณอ้อมเนี่ยเขาจะรู้กันทั้งประเทศเลยว่ามีพฤติกรรมเป็นยังไง
อ่าโอเค อืม โอเคครับ